คุณเป็นผู้โชคดีและดวงดีที่สุดเลยค่ะนะคะคนดวงดีเท่านั้นนะคะที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอนี้นะคะคุณคือดวงดีที่สุดแห่งปีค่ะนะคะโชคหล่นทับนะอ่าโชคก้อนใหญ่นะอู้ฟู่ร่ำซำแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะโชคงานโชคเงินนะไพ่หนึ่งเหรียญทองและไพ่หนึ่งไม้เท้านะการเริ่มต้นงานของคุณนะการเจรจาก็สำเร็จนะเออการงานโดดเด่นการเจรจาสำเร็จนะความรักก็สมหวังปังไม่ไหวเลยนะคะเออบอกเลยว่านี่แหละค่ะนะคะโชคหล่น อ่าโชคหล่นทับนะจับยัดใส่มือคุณเลยนะโชคการงานการเงินนะเงินก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างมหาศาลนะคะอย่างที่คุณไม่เคยได้รับมาก่อนนะคะการงานการติดต่อการเจรจาสิ่งที่คุณรอคอยนะคะคุณดวงดีแห่งปีคุณพร้อมรับไหมคะถ้าคุณพร้อมรับแล้วนะแชร์คลิปนี้ออกไปนะพลังงานดีๆจากไพ่สองใบนี้นะคะคุณเป็นคนที่โชคดีและดวงดีมากๆเลยนะคะการงานการเงินโดดเด่นนะโชคลาภนะเออมีคนนำงานง่ายๆนะคะเงินง่ายๆเงินก้อนใหญ่นะได้ของขวัญของมีค่าจากเพศตรงข้ามจากคนที่รักนะคะการเจรจาเป็นผลสำเร็จนะมีความเมตตานะคะเออมีความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะเออไม่ว่าคุณจะทำอะไรแล้วแต่นะหยิบจับแล้วเป็นเงินเป็นทองนะคะเออดวงคุณเปิดแล้วนะคะเหมาะกับคนที่มาเจอคลิปนี้เลยนะคะโชคหล่นทรัพย์อย่างอู้ฟู่ร่ำซำแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวคุณพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะเออนะไพ่ยิปซีไม่เคยโกหกใครถ้าไพ่สองใบนี้เลื่อนไปหน้าฟีดในวันนี้ขอให้คนที่แชร์คลิปนี้ไปให้สมหวังดังปรารถนาทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องรักเรื่องสุขภาพและอนาคตของคุณสมหวังค่ะสาธุ